สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้เราจะมาสรุปผลการซ้อมครั้งที่ 3 และผล qualify ในรุ่น Moto2 ที่มีนักแข่งไทยน้องก้องสมเกียรติจันทา ทำการแข่งขันครับผม วันนี้ก็จะเป็นการซ้อมวันที่ 2 ในรุ่น Moto2 ครับผม ในช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็จะเป็นการ qualify เพื่อหาตำแหน่ง grid start ครับผม ในช่วงเช้านี้การซ้อมครั้งที่ 3 น้องก้องสมเกียรติก็สามารถทำได้ครับตามเป้าหมายที่วางไว้ คือผ่านเข้าไปในรอบ Q2 ครับ โดยอัตโนมัติ โดยกดเวลามาเป็นอันดับที่ 2 ครับ ถือว่าทำเวลาได้ดีครับผม คือ 14 อันดับแรกที่เร็วที่สุดก็จะผ่านเข้าไปรอในคิวที่ 2 ครับ แบบอัตโนมัติครับผม แล้วก็ จะเอานักแข่งอีก 4 คนครับจากในรอบคิวที่ 1 เข้าไปรวมเพื่อจะ qualify ในรอบ Q2 ของช่วงบ่ายวันนี้ครับผม ใน Q2 ก็จะมีอันดับ 1 เป็นเฟมินเอเดเกครับ ก็ตามมาด้วยน้องก้องสมเกียรติจันทาครับผม เจคดิกสัน เปโดคอสตา อารอนคาเนต มาคอส ลามิเลส เชเลติโนวีเอติ เบลลี่บาลตุส ฟิลิปสลาด ไอโอกุระ แซมโล เซเกกาเซีย อลอนโซโลเปส มานูเอล กองซาเลสครับ ส่วน ที่ผ่านเข้ามา 4 อันดับแรกใน Q1 เพื่อที่จะเข้ามา qualify ใน Q ที่ 2 ก็จะมี โทนี่อบูริโนครับ อัลเบิร์ต อารีนาสทากะฮาดะโจโรเบิร์ตครับผม รวมเป็น 18 คันครับ ที่จะทำการ qualify ในรอบ Q2 ครับผม เวลา qualify ใน Q2 จะใช้เวลา 15 นาทีครับ เริ่มสตาร์ทออกมา เฟอร์มินเอเดเกครับ ก็กดเวลาเร็วสุดขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ครับ โหดมากครับ คว้า pole position มา 2 สนามติดแล้วครับสำหรับเฟอร์มินเอเดเกครับ สนามนี้ก็มีลุ้นที่จะได้ pole position อีกครับผม ขึ้นโพเดียมมา 3 สนามติดแล้วครับผมสำหรับเฟอร์มินเอเดเกนี่ฟอร์มร้อนแรงมากเลยครับผมส่วนน้องก้องสมเกียรติก็กดเวลามาอยู่ในอันดับที่ 6 ครับ จากนั้นน้องก้อง ก็พยายามกดเวลาครับ แต่ก็กดเวลาไม่ดีขึ้นครับ กดเวลาลงไปไม่ได้ครับ เจอรถติดบ้างครับ เจอธงเหลืองบ้างครับ เลยทำให้น้องก้องกดเวลาไม่ได้เต็มที่ครับ ทำให้อันดับหล่นลงมาอยู่ในอันดับที่ 9 ครับ หลังจากเจคดิกสันนี่กดเวลาลงมาได้ในรอบสุดท้ายครับ จึงทำให้แซงน้องก้องสมเกียรติขึ้นมาได้ครับ หลังจากผ่านธงเหลืองไปแล้ว ในรอบสุดท้ายเจคดิกสันก็พยายามกดเวลามากับไอโอกุระครับ แต่ไอโอกุระก็ ทำได้ดีที่สุดแค่จบอันดับที่ 13 ครับ ส่วนเจคดิกสันกดเวลามาดีครับ เลยทำให้แซงน้องก้องสมเกียรติของเราขึ้นมา 1 อันดับครับ น้องก้องก็เลยตกไปอันดับที่ 9 ครับ จบการ qualify ในรอบ Q2 เพื่อหาตำแหน่ง grid start ครับผม ในรุ่น Moto2 อันดับ 1 เป็นเฟอร์มินเอเดเกครับ pole position ครับ 2.05288 วินาทีครับ อันดับ 2 เป็นเชเล่ติโนวีเอติครับ อันดับ 3 เป็นมานูเอลกองซาเลสครับ อันดับ 4 เป็นไอรอนคาเนตอันดับ 5 เป็นมาคอสดามิเลส อันดับ 6 เป็นเปโดรคอสตาครับลุ้นแชมป์โลกสนามนี้ครับในรุ่น Moto2 ครับ อันดับ 7 เป็นโทนี่อาบูริโนครับ อันดับ 8 เป็นเจคดิกสันครับ อันดับ 9 เป็นน้องก้องสมเกียรติจันทาครับผม ออกสตาร์ทในแถวที่ 3 ครับ ในวันพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับว่าน้องก้องสมเกียรติจะทำผลงานออกมาได้ดีขนาดไหนครับ น้องก้องมีโอกาสลุ้นโพเดียมครับในวันพรุ่งนี้ครับ ถ้าออกสตาร์ทดีๆครับ เกาะกลุ่มหน้าได้เร็วครับ ก็มีลุ้นโพเดียมครับผม อย่างไรก็ดีครับ น้องก้องสมเกียรติก็บอกว่า grid start ในแถวที่ 3 ครับ ผมพอใจครับ จะทำอย่างเต็มที่และทำให้ดีที่สุด ก็ฝากแฟนๆ เชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สมเกียรติจันทา ยอดนักบิดไทยจากโครงการ Honda Race to the Dream ซึ่งการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP ในรุ่น Moto2 สนามที่ 18 มาเลเซียกรังปรีจะชิงชนะเลิศกันในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนี้ เวลา 12:15 น.สามารถรับชมผ่านทางช่องทาง PPTV HD 36 และ True Vision Sport TV ได้เลยครับผม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ